ตามหลักแล้ว ตัวฉัน จะต้อง ดำเนินสตอรี่ หรือเรื่องราว ด้วยการที่ตัวฉันเนี่ย จะเรียนรู้แล้วก็ ให้เวทหนึ่งบทให้เวทมนต์บทหนึ่งให้กับ เราพวกนักผจญภัยทั้งหลายเหล่านั้น นั่นคือ The End เป็นเวทมนต์ที่จะส่งฉันไปยังโลก The End และใช้ฉันและใช้ใส่ฉัน พาฉันไปยังโลก The End เพื่อ ทวงหนี้ กับ ลูกหนี้ของ นายของฉัน เรื่องราวมันมีอยู่ว่า เจ้านายของฉัน ก็คือท่านผู้นั้น ได้ส่ง กระผมมา เพื่อที่จะ เอาชีวิตของลูกหนี้คนหนึ่ง ที่ติดหนี้แล้ว ไม่ยอม จ่ายหนี้คืน ซึ่งลูกหนี้คนนั้นมีนามว่า Ender Dragon ฉันเนี่ยจึงจะต้องไปจัดการ ไอ้เจ้าลูกหนี้คนนั้น ซึ่ง เอาเป็นว่าเนื้อเรื่อง ก็จะเป็น ฉันเนี่ย ใช้เวท The End วาร์ปไปยัง โลกของ The End จริงๆตามหลักแล้วมันใช้กับตัวเองไม่ได้หรอก แต่ว่า ฉันจะใช้ ก็ฉันต้องทำเนื้อเรื่องให้มันเสร็จ จะไอ้ร้อยพวกนู้นมันว่างมันก็คงไม่ได้ มันก็เอาเป็นว่า เข้าเนื้อเรื่องเลยแล้วกัน เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ที่นี่สินะ โลก The End ที่ที่ฉันต้องมาตามล่าลูกหนี้ของฉัน เหมือนที่นี่การใช้ฮิวจะไม่ได้ผลด้วยฮะ เฮ้ เจอตัวแล้ว เฮ้ย ฉันก็แค่ ทำภารกิจนั้นทิ้งใช่ไหม เฮ้ย แก กระจอก แกมันก็อ่อนแอมาก มันคิดว่าทำลายแกชีวิต ทั้งหมดมันก็ไม่ตายสิ ตายซะ สู้มันในหลักการแห่งความมืด ถ้าฉันบินได้ ถ้าท่านผู้นั้นให้พรฉันแบบเต็มที่ ฉันก็คงจะบินไปอย่างแท้จริง มังกรตัวนั้นเลย แพ้แล้วเหรอเจ้า ไม่ว่าจะเป็นแบบใด ยังไงก็ต้องจัดการ
ขอร้องละค่ะ ช่วยปล่อยฉันไปด้วยนะคะ
ตามหน้าที่ รอเดี๋ยวสิ เซมิล มีสิ่งใดที่ท่านปรารถนาครับ ข้าอนุญาตให้หญิงคนนี้รอดได้ แต่หญิงคนนี้ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของเจ้า นับจากนี้ ได้ครับท่าน ข้าจะทำตามที่ท่านต้องการ แต่ก่อนอื่น